สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะหน้าที่พลเมืองสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่องของสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนะคะสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนักเรียนทราบไหมคะว่าสาหรับตัวนักเรียนเองเนี่ยมีสิทธิพื้นฐานเรื่องอะไรบ้าง นะคะอ่ะพร้อมกันไหมคะสำหรับในการเรียนวันนี้อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเราไปเรียนกันเลยนะคะก่อนที่จะไปเรียนกันเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนำสู่บทเรียนก่อนนะคะนักเรียนเห็นภาพไหมคะเป็นภาพอะไรภาพอะไรคะอ่ะเก่งมากนะคะอ่ะภาพที่สองอภาพที่สามภาพที่สี่ ภาพทั้ง4ี่ภาพเกี่ยวข้องอะไรกับสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนะคะภาพแรกเนี่ยก็คือการร่วมกันทำกิจกรรมก็คือการปลูกต้นไม้นะคะภาพที่2ก็คือเป็นการดูแลเอาใจใส่ของครอบครัวหรือว่าได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆภาพที่3ก็คือเล่นกีฬา นักเรียนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนานะคะอ่าพับที่สก็คือเกี่ยวกับอะไรคะการมีส่วนร่วมในการทํากิจกรรมเช่นกันก็คือมีเด็กๆขายของนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องสําหรับสิทธิพื้นฐานสําหรับเด็กนะคะอ่ะมาดูกันสิทธิพื้นฐานสําหรับเด็กเนี่ย ก็มีอยู่4ประการนะคะซึ่งสิทธิที่เด็กจะได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะก็จะมีอยู่4ประการตามกฎหมาย 1. สิทธิที่จะมีชีวิตหรือการอยู่รอด 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เรามาดูสิทธิที่1กันก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตหรือการอยู่รอดนะคะก็คือเด็กๆทุกคนเนี่ยหได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ผู้ปกครองให้มีชีวิตและเจริญเติบโตอย่างปลอดภัยนะคะสได้รับโภชนาการที่ดีเพื่อการเจริญเติบโตต,ตามวัย 3. ได้รับการเลี้ยงดูด้านสุขภาพและโรคภัยต่างๆที่จะทําให้เด็กเสียชีวิตก่อนวัยอันควร 4. ได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวและสังคม 5. ได้รับการอบรมและดูแลเอาใจใส่ให้ปฏิบัติตนเป็นคนดีต่อครอบครัวและสังคมอ่ะในส่วนนี้เนี่ยก็คือเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ให้มีการเจริญเติบโตนะคะตามวัยมีการพัฒนาในด้านต่างๆนะคะอ่ะประการที่2ส,สิทธิที่2ก็คือ สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะหไม่ถูกแยกจากบิดามารดาโดยที่บิดามารดาไม่ยินยอม 2. ไม่ถูกบังคับให้เป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เป็นเครื่องมือในการทําความผิด 3. ได้รับความคุ้มครองจากการใช้แรงงานเด็ก 4. ได้รับความคุ้มครองจากการถูกทําร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ 5. ได้รับความคุ้มครองไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุกและสารสิติดทุกชนิดนะคะอันนี้ก็คืออ,อได้รับการปกป้องคุ้มครองในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากบิดามารดานะคะหรือว่าผู้ที่เกี่ยวขอ้องอะต่อไป3มสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 1>, 1. ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากรัฐอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็คือเด็กทุกคนจะต้องได้รับสิทธิการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อย12ปีนะคะ 2. ได้รับการส่งเสริมการเล่นกีฬาและนันทนาการที่เหมาะสมแก่ไวัย 3. ได้รับคำแนะนำอบรมสั่งสอนในเรื่องของความประพฤต สีได้รับการฝึกอาชีพตามความถนัดและความสนใจ 5. ได้รับอุปกรณ์และสิ่งของสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ได้รับการส่งเสริมทางด้านกีฬาอบรมสั่งสอนในด้านต่างๆการฝึกอาชีพนะคะอสสิทธิที่จะมีส่วนร่วม 1. มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม 2. มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ 3. มีส่วนร่วมในการรับรู้และก็แสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและสังคม 4. มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบต่อตนเอง 5. มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวกับ ประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิน่นนักเรียนสามารถที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ไม่ว่าจะเป็นต่อชุมชนต่อสังคมนะคะ,ะสามารถที่จะ,สะแสดงความคิดเห็นในการสแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็คือการสแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะไม่ว่าต่อครอบครัวตนเองหรือว่าสังคมนะคะ มีส่วนร่วมในการทํากิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะอะแล้วก็ในส่วนของการที่เราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้เนี่ยก็จะต้องมีลักษณะของการอยู่ร่วมกันนะคะ 1. ร,รู้เข้าใจและปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวสังคมชุมชนที่ตนอาศัยอยู่และเป็นพลเมืองดีของประเทศไทยนะคะ ร่วมกันพัฒนาแก้ไขปัญหาของครอบครัวสังคมชุมชนนำคุณธรรมในการอยู่ร่วมกันมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดร่วมกันสืบสารศิละปะวัฒนธรรมของท้องถิน่นร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในท้องถิน่นรับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาในส่วนข้อที่2ปัญหาและสาเหตุของการเกิดความขัดแยง้งนะคะการไม่ยอมรับความ ไม่ยอมรับความคิดความเชื่อที่แตกต่างจากตนการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วรวมการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อตกลงกฎหมายอย่างเช่นแย่งกันขึ้นรถหรือลงเรือจอดรถบังหน้าขับรถขวางทางคนอื่นไม่ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบก็อย่างเช่นไม่ช่วยกันทำงานบ้านไม่รักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนการมี อากติหรือมีความไม่เที่ยงทรรต่อผู้อื่นการมีค่านิยมที่แตกต่างกันการกระทําโดยขาดความรู้ความเข้าใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในส่วนของแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีก็คือปฏิบัติตามกฎกติกาข้อบังคับและกฎหมายปฏิบัติตนตามสถานภาพมารยาสิทธิเสรีภาพหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น คารพความคิดความเชื่อและการปฏิบัติของบุคคลอื่นที่แตกต่างกันคิดหรือกระทําโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนรับฟังและยอมรับความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลและข้อมูลหลายอย่างไม่ใช้ความคิดส่วนตัวให้บุคคลที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมทุกขั้นตอน นะคะในส่วนของอสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนะคะมันก็สืบเนื่องมาสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะคะในส่วนของสิทธิสำหรับเด็กนั้นเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะได้รับสิทธิในเรื่องของการมีชีวิตรอดนะคะได้รับการปกป้องคุ้มครองได้รับการพัฒนาได้มีได แ้มีสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในด้านต่างๆนะคะอ่าเห็นไคะเดี๋ยวกลับไปดูในส่วนของภาพนะคะภาพแรกเห็นไหมคะนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการปลูกต้นไม้อ่าภาพที่2อ,อ่านักเรียนได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวนะคะภาพที่สามนักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านกีฬานะคะตามวัยของนักเรียน C อ่าเนี่ยนักเรียนได้ ฝึกอาชีพตามความถนัดหรือว่าความสนใจของนักเรียนเองนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กซึ่งมันก็จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีได้นะคะเริ่มจากตัวนักเรียนเองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของสิทธิพื้นฐานสำหรับ เด็กหรือว่าสำหรับสิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะได้รับนะคะเด็กเองเนี่ยก็คืออายุเนี่ยต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ก็ถือว่าเป็นเด็กนะคะสำหรับนักเรียนเองก็ยังเป็นเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสิทธินักเรียนคงจะเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีชิ้นง,งานให้นักเรียนได้ทำก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่4หน้า66 นะคะ,ะข้อ่าข้อ้อ2นะคะแบบทดสอบออที่หน่1หน้า70 71นะคะข้อน่ข้อ 1, ข้อ2นะคะแล้วก็หน้า 70ถึง71นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ